ว้าว วันนี้ค่ะ เราอยู่กันที่ KiKi Cheesecake นั่นเอง ตามกันเข้าไปเลยค่ะ ไปกันดีกว่า มาเลย โอ้ ไปดูกันหน่อยค่ะว่าวันนี้มีอะไรน่าทานบ้างเอ่ย สวัสดีค่ะ โอ้ยมีอะไรน่ากินบ้างนะ ว้าว นี่ทาร์ตไข่นั่นเอง แล้วก็Japanese Cheesecake โอ้ อันนี้คือเป็น signature ของ KiKi Cheesecake เลยค่ะ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งค่ะ ที่น้ำชอบมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นทาร์ตไข่นะคะ ใครที่เป็นสายทาร์ตไข่ต้องไม่พลาดเลยค่ะ นี่เอง นั่นคือซูครีมไส้วานิลานั่นเองค่ะ โอ้ยลูกใหญ่มากเลย ว้าว เดี๋ยวน้ำขออนุญาตนะคะ บีครีมให้ท่านผู้ชมดู โอ้ ขอดูหน่อยนะคะ ว้าว ครีมเยอะมากเลยค่ะ แถมขนมปังนะคะ ที่กัดกับคุกกี้ด้านบนอร่อยมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเซตของฝากค่ะ ช่วงนี้นะคะกิกิก็ทำเซตของฝากขึ้นมาด้วยค่ะ มีทั้งชีสเค้กนะคะ แล้วก็มีทาร์ตไข่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเซตของพรีเมียมนั่นเองค่ะ ว้าว นอกจากจะซื้อกลับบ้านแล้วนะคะ ยังสามารถนั่งทานในร้านได้ด้วยค่ะ โอ้ น่าทานไปหมดเลย ค่ะสำหรับในงานของเราที่จะเกิดขึ้นนะคะ คืองานอร่อยดีศรีราชา ตั้งแต่วันที่ 22 พฤศจิกาถึง 1 ธันวาที่ลานโปรโมชั่นชั้น B ค่ะ แล้วพบกันนะคะ
KiKi Cheesecake สวัสดีค่ะ